วัสดีครับ
สวัสดีครับเพื่อนรักนักการเกษตรครับวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนมาติดตามผลการทำงานของ3เกลอเวอร์แพนสูตรใหม่นวัตกรรมใหม่ใช้ไรกว่าเดิมซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนอะมิโนเวอร์แพนคอโตซานสูตรโอลิโกแซคคาไรด์ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลในใจและสารปรับปรุงดินตราหญิงเกษตรวันนี้เรายังอยู่ที่ทุเรียนถิ่นหนาวครับที่จังหวัดเชียงรายเราอยู่กันที่หมู่ 9 ครับบ้านทุ่งหลวงนะครับตำบลแม่ยาวอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายครับพี่น้องครับวันนี้มีโอกาสที่ได้มาพบกับเจ้าของสวนที่มีความมุ่งมั่นอยากจะเปลี่ยนสวนตัวเองซึ่งจากเป็นสวน ปลูกกล้วยนะครับแล้วก็มาเป็นสวนทุเรียนหมอนทองซึ่งทุเรียนหมอนทองของเขาเนี่ยปลูกมาตอนนั้นปลูกได้ประมาณอายุ2ปีนะครับแต่เจ้าของสวนนี่บ่ได้ดูแลอย่างทั่วถึงใส่ปุ๋ยก็น้อยดูแลบัดตามใจที่ต้องการนะครับเนื่องจากเวลาเหลืออย่างแล้วแต่ที่สำคัญครับทุเรียนที่เรียกกันว่านะครับ ตายก็บ่ตายโตก็บ่โตใหญ่ก็บ่ใหญ่นะครับที่สำคัญก็คือว่านะครับใบเหลือง
ครับ
ล่อแร่ล่อแร่ไปเหี่ยวเมื่อใดยังบ่ฮู้เลย
<laughs> ครับ
ที่สำคัญครับเจ้าของสวนค้นคว้าหาเรื่องจนเจอไปเจอใน Facebook นะครับไปปะท่านนุชนาถนวลฝ้ายนะครับแนะนำ3เกลอเวอร์แพนให้ฟังซื้อมา1ชุดปรากฏว่าช่วยชีวิตรอดมาได้แต่ปรากฏหลังจากนั้นครับเจ้าของสวนเองเนื่องจากว่ามีแต่ความรักในการปลูกทุเรียนแต่ปรากฏว่าบำรุงบ่ถึงแหมดอกร่วงครับอายุ4ปีแทนที่จะได้ผลผลิตแต่เจ้าของสวนก็ยังภูมิใจกับนวัตกรรมใหม่ซึ่งใช้เมื่อปลายปี 67 และถึงปัจจุบันนี้มิถุนายนเขาบอกว่าโอ้โหเห็นใบเห็นกิ่งก้านสาขาแต่ที่สำคัญเขาบอกว่าปีหน้าเอาเต็มที่กับ3เกลอเวอร์แพนสูตรใหม่เพื่อให้ได้ผลสักทีหนึ่งเป็นอย่างไรมาพบกับเจ้าของสวนครับสวัสดีครับนี่ครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ช่วยแนะนำตัวสักหน่อยนะครับว่าชื่ออะไรอย่างครับเป็นไผอะไรครับ
ครับ ผมนายสนองกันทกำแหงครับผม ชอบทำทุเรียนแล้วทีนี้บ่มีความรู้ <laughs> ก็เลยปลูกไปกับปลูกก็ตายก็ตายครับที่อาจารย์เกินไว้ครั้งแรกครับผม
ครับ
ปลูกได้2 ปีก็นั่งแท่นเหลือง
นั่งแท่นเนาะ
ครับ
การนั่งแท่นนี่คือเตรียมตัวสำหรับฌาปนกิจเนาะ
ครับ
<laughs> เตรียมตัวตาย
ครับ
ตอนนั้นอันไอ้สนองนะครับเนาะ ผมขอถามหน่อยเถอะว่า ตอนนั้นตี้ของเขาเนี่ยมันกี่ให้ครับเนี่ยที่เขาปลูกทุเรียน
ประมาณ 4 ไร่ปลายครับ
สีไร่ไป
ครับ
ตอนนั้นปลูกอย่างอยู่ก่อนที่เขาจะปลูกทุเรียน
ปลูกกล้วยครับ
แล้วจะได้ถึงมาปลูกทุเรียนครับ
เพราะว่าชอบกินทุเรียนตอนนี้บ่มีองค์ความรู้ที่จะมาพัฒนามันแล้วมันปลูกแล้วก็ตายปลูกก็ตายแล้วมันติดดินมันต่ำแล้วมันแจะครับ
และตี้นี่มันเป็นตี้แจ๊ะเป็นตี้น้ำนะครับเนาะเป็นตี้แจ๊ะแจ๊ะแม่แม่นี่นะ
ครับ ครับ
แล้วเราปลูกกล้วยเพราะเราชอบอยากกินทุเรียน
ครับ
ก็เลยเอามาปลูกตอนนั้นต้นมันอายุสักมันสูงต่ำขนาดไหนที่เรามาปลูกเริ่มต้นอ่ะ
ชอบ ประมาณ50-60 เซนครับ
50-60 เซน
ครับ
นี่ก็ถือว่าจริงๆมันกับมาตรฐานนะ
ครับ
สำหรับการเจริญเติบโตแล้วเราปลูกไปนะดูแลจะได้ครับ
ครับ ตอนแรกๆก็บ่ได้มีความรู้แล้วก็ปลูกไว้แล้วก็ทีนี้ มันก็บ่ใหญ่ ก็ใส่ปุ๋ยมันเหมือนใส่เตือ ประมาณสัก2 เดือน3 เดือนมาใส่ปุ๋ยทางดินแล้วเนี่ยบ่มีก็เลยเสาะหาว่าอย่างที่มันจะมาใจกับทุเรียนได้ก็เลยในดูในเฟซ ก็เลยสั่งในเฟซมาอีกประมาณเดือนหนึ่งคุณเจี๊ยบก็มาที่บ้านนี้เลย
อ๋อ
วัวแผ่นมาที่บ้าน
คุณเจี๊ยบรู้ว่าเราสั่งมา
ใช่ครับ
เลยมาติดตามต่อผล
ครับผมครับ
ถูกครับ ตอนนั้นตอนที่เขามานั่นไอ้อย่างมาเกิดขึ้นกับทุเรียนเขาพ้องครับ
ตอนนั้นมันเหลืองมันต้นน้อย
ตอนนั้นอายุกี่ปีละ
<coughs> 2 ปีปลาย
2 ปีปลาย
ครับผม
ครับ2 ปีกว่าๆนี่นะ
ครับ 2 ปีกว่า
แล้วก็ทุเรียนเกิดอาการ
เหลือง
เหลือง
เหลืองแล้วบะใหญ่บะโตครับ
และโรคที่เกิดขึ้นกับทุเรียนตอนนั้น
มีชลาครับผมมันเป็นจุดเป็นจุดแล้วเหลืองนะฮะ
เชื้อรา เหลือง
ครับ
ตอนนั้นมันยังมีกล้วยอยู่ก่อนที่มันเป็นเกิดไฟท็อป
มีอยู่ครับกล้วยตีคุดจากล่องเนี่ยมาถมบนนี้แล้วเนี่ยมันก็ออกมา
ครับ
มันก็อยู่ในป่ากล้วย
หมายความว่าทุเรียนอยู่ในป่ากล้วย
ครับผม
กล้วยที่ล้อมรอบทุเรียนหมด
ใช่ครับ
ก็หมายความว่ามีปัญหาละนะครับ
ใช่ครับ
โรคจากกล้วยไปติดทุเรียน
ครับ
ทุเรียนดูแลบ่ดีบ่ได้กินปุ๋ยกินยา
ครับ ครับ
ก็เสียหาย
ครับ
พอเอามาใจชุดแรกเกิดอย่างขึ้นครับ
ก็ ประมาณสักเดือนหนึ่งเนี่ยผมก็ฉีดทุกเสาร์อาทิตย์ว่าพอว่างวันไหนวันว่างวันเสาร์ผมก็ฉีดวันเสาร์เลย
อาทิตย์ละครั้ง
อาทิตย์ละครั้ง
ครับ
แล้วก็ฉีดแล้วก็ประมาณเดือนหนึ่งแล้วก็ที่นี่มันก็จะหันผลแล้วก็เนี่ยมันก็จะแตกยอด แล้วที่มันก็จะออกมาพร้อมกัน
พร้อมกัน
แล้วใบก็จะใหญ่ด้วย
ใบใหญ่ขึ้น
ครับใบใหญ่ขึ้น
อันนั้นหันตั้งแต่ครั้งแรกที่มาใจ
ประมาณเดือนหนึ่ง
ประมาณเดือนหนึ่งนะครับนี่อายุ4
ครับ
ปีแล้ว
ครับ
ตอน4 ปีเนี่ยพาดผ่านมา เฮารู้จักกับสูตรใหม่เนี่ยตอนเวลาไหนครับ
พอดีคุณเจี๊ยบก่อนแนะนำมาว่าไอ้ตัวเก่าเนี่ยบะหมี่แล้วมันจะใจพัฒนาเป็นสูตรใหม่เป็นผง
ครับ
แล้วเนี่ยใจง่ายตัวอย่างเงี้ยครับ
ไคโตซานก็เป็นผง
ใช่
นะครับแล้วก็เวอร์แพนก็เป็นผง
ครับ
ตอนนี้ใจง่ายกว่าเดิม
ใจง่ายกว่าเดิม
มันง่ายกว่าเดิมจะไดครับ
ก็เวลาตักก็มันก็ปริมาณมันพอๆกันแล้วก็เลยใส่แล้วเนี่ยมันปริมาณ เต่าเดียวกัน
ตอนเดียวกัน
ครับ
บ่ยุ่งยาก
บ่ยุ่งยาก
แล้วก็ละลายแล้วก็หันความชัดเจนขึ้น
ใช่ ถ้าเป็นน้ำนี่มันต้องไปจั่งไปตวงแล้วเนี่ยมันกะบ่ถูก
อ๋อ
เป็นน้ำเป็นขวดครับมันกะบ่ถูก
อันนี้คำว่าง่ายคือเขาใจจ้อนอันเดียว
ใช่
อันนั้นต้องไปใจฝามันถูกครับเป็นซีซีแหม
ใช่ ใช่
ไอตัวนี้ใจจ้อนอันเดียวตักตึงเวอร์แพนอะมิโนตักตึงเวอร์แพนไคโตซานถูกครับ
ใช่ครับ ครับครับ
ง่ายเลย
ง่ายเลยครับ
ง่ายปุ๊บแล้วผลของการที่เรามาใจน่ะเริ่มใจตั้งแต่เมื่อใดครับ
ก็ประมาณต้นปีนี่ก็ครับ
ต้นปี68นี่นะ
ครับผม
มกราเนี่ย
ครับ
ตอนนั้นเอามาทำ ช่วงที่ทุเรียนเรากำลังเป็นจะได้พ่อง
ตอนนั้นจะเอาหน่วยมัน
จะเอาหน่วยมาละ
เอาหน่วยมันเลยทำฉีดเพื่อทำใบมันครับ
ทำใบก่อน
ครับ
สะสมอาหารใบ
ครับผม
ในตอนมกรานะ
ครับผม
แล้วก็พอสะสมอาหารเสร็จมันก็จะออกดอกออกดอกเป็นได้พ่อง
ใช่ ต้น4 ปีนี่ก็ออกดอกแต่มันบัดติดลูก
กะ
ครับ
ออกดอกหน้าเกาะออกดอกกี่ต้น
ออกดอกนี่จะสัก10กว่าต้นครับ
10 กว่าต้น
10กว่าต้น
ก็ถือว่าจะเป็นซอนเป็นแล้วเนาะจะเป็นครั้งแรกเป็นสาวเนาะ
ครับผม
มันเป็นสาวจีแล้วเนาะ
ครับครับ
หมายความว่ามันออกมา10 กว่าต้น
ครับ
ตอนนั้นพอตอนที่มันออกมา10 ต้นนั้นเขาดีใจกว่า
ดีใจครับแต่ว่าเวลาที่มันออกดอกแล้วมันจีมันบานแล้วนะมันก็หล่นไปแล้วก็มันมีออกมาอีกบางต้นละ3รุ่นเลยตอนนี้ก็ยังมีอยู่อีก
เพราะตอนนั้นเราบอกเข้าใจวิธีการบำรุงหรือเปล่า
ใช่ใช่ครับใช่เพราะว่า
ว่า
<laughs> บ่ฮู้จัก ว่าวิธีมันจะเอาหน่วยมันจะใดครับ
อ๋อแล้วก็บัถามไผ
มาถาม
ครับ ฮักใจฮักอย่างเดียวแต่บัถามไผว่าจะเอาดอกจะฉีดตัดใด
<laughs> อาจารย์มาถาม ครับ
นะครับจะฉีดตัดกิ่งกะจะฉีดตัดใบกะ
ครับ ครับ
จะฉีดทรงพุ่มมันกะจะใด
ครับ
เขาบ่มีความรู้
ครับ
และเขาเรียนรู้เพิ่มเติมจะใดบ้างครับ
ถ้าตอนนี้ก็ ไปครับปีเพราะมีต้นใหญ่อยู่ต่อที่ผมทำนั่นแหละที่นี่ อย่างครับที่เปิ่นบอกว่าต้องคัด ดอกมันออกอย่างเงี้ย แล้วครับมันดอกนักครับต้นใหญ่ที่มีต้นใหญ่อยู่ประมาณ6 ต้นนะครับ
อ๋อ ครับ ต้องใส่ออดอกออกพ่องอย่างนี้นะครับ
ใส่เอาดอกออกพ่อง
เว้นช่องให้มันมีอากาศเข้าพ่อง
อ๋อครับ
เนาะทุกคนครับ
ครับผม
แล้วก็ทำให้ต้นเนี่ยนะครับ มันจะให้อาหารให้มันแบบไปเลี้ยงดอกนักเกินไป
ครับผม
อันนี้พอเข้าใจแล้วนะครับเนาะ
เพิ่นว่าแบกอยู่อ่ะ <laughs> มันแบก
อ๋อ เปิ้นบอกเขาแล้ว
ก็บอกคนแล้วว่ามันแบกนักลำไปว่ะ
อ๋อ ดอกแบกแน่ก็ต้องแต่งดอกออกห้องนะครับ
<laughs> ครับ
แล้วพอ
อาหารแบบปอป่ะครับ
บอกพอตอนเป็นผลก็เหลือไว้จำนวนหนึ่ง
ครับ
อ๋ออันนี้ได้เข้าใจแล้วเนาะ
ครับครับ
ตอนนี้ได้เข้าใจแล้วแต่สิ่งที่เราภูมิใจคือ
ครับ
ต้นตายแล้วฟื้นมาเกือบตายแล้วฟื้นขึ้นมา
ครับผม ครับผม
มีความสุขอยู่ตรงนี้
ครับ
ดังนั้นวันนี้เราก็คงอู้กันแค่เพียงว่าสิ่งที่เราเห็นก็คือจากต้นที่มันเหลืองดูแลบดีเข้าใจวิธีการดูแลคือมันมีอาหารที่ดีแล้ว
ครับผม
นะครับต้นมันจะตายอยู่แล้วแต่มันฟื้นขึ้นมาส่วนเรื่องของการดูแลนั้นเดี๋ยวเราศึกษากันใหม่
ครับผม
ใช้ผลิตภัณฑ์นี้เข้าไปช่วยเหลือ
ครับผม
เอาเฉพาะเรื่องการที่ว่าต้นมันฟื้นมาเนี่ยมีความสุขจะได้พ้องแล้ว
ครับก็มีความสุขดีครับเพราะว่าเวลาใจแล้วอ่ะไอ้โรคอย่างเงี้ยมันก็จะบ่มีจะบ่เกิดขึ้น หนึ่งของโลกแล้วเนี่ยใบก็จะงาม ถ้าหากว่าใจผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วอ่ะ เขาก็จะได้สบายใจเพราะว่าถ้าเขาว่ามีเวลาที่จะไปฉีดทุกอาทิตย์เนี่ย15 วันก็พ่นก็ได้ แต่ใบมันก็ยังคงงามแล้วมดแมงอย่างนี้ก็บ่ใครมีที่จะมันยุ่งตั้งตรงดินก็ถ้ามันมีปัญหาก็ใจผสมแล้วก็ลาด ทางโคนดินตัว
ครับ
ครับผม
อันนี้ก็คือหนึ่งในสิ่งที่เรียกกันว่าความมหัศจรรย์เริ่มต้นนะครับของการเริ่มต้นที่เอาทุเรียน260กว่าต้นอายุ2ปีรอดมาจนถึง4ปีและก็มีใบที่สมบูรณ์มีต้นที่สมบูรณ์ขึ้นแต่องค์ประกอบของความรู้ในสิ่งรายละเอียดต่างๆเพื่อให้ได้ผลผลิตนั้นขนาดนี้พี่สนองกำลังศึกษาอย่างจริงจังเพื่อที่ว่าปีหน้าจะได้ชิมผลผลิตของอายุ4ปีนี้ให้เต็มที่เต็มทางนี่ก็คือความสะดวกสบายอีกหนึ่งอย่างที่พี่สนอง ยอมรับก็คือว่าความง่ายในการผสมนะครับว่าใช้ง่ายและมันก็ละลายไวนะครับผสมโดยใช้ช้อนเพียงช้อนเดียว ตักทั้งอะมิโน ตักทั้งไคโตซานแล้วก็รู้สึกว่าสิ่งนี้สามารถช่วยให้ต้นทุเรียนที่กำลังนั่งแท่นเตรียมตัวตายนะครับได้ฟื้นคืนชีพขึ้นมา เพื่อรอปีหน้า เพราะขนาดนี้เพราะบ่มความรู้อย่างจริงจังเกี่ยวกับทุเรียน จากผู้ที่เรียกกันว่าที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์สามเกลอเวอร์แพนท่านบอกทุกรายละเอียดครับว่าวิธีการไว้ดอก วิธีการไว้ผล วิธีการบำรุงดูแลแล้วต้นนะครับที่สำคัญการตัดแต่งทุกอย่างเป็นเรื่องของการทำให้ฮอร์โมนมาเต็มที่อย่างไร วันนี้พี่สนองได้รู้แล้ว และนี่คือหนึ่งในความภาคภูมิใจของทุเรียนถิ่นหนาวครับที่หมู่9แห่งนี้นะครับอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย ถือว่านี่เป็นต้นแบบอีกต้นแบบหนึ่งของการใช้สามเกลอสูตรใหม่ เพื่อสร้างความใช้ไรให้กับสวนตัวเอง วันนี้เราทั้งสองขออนุญาตลาไปก่อน โอกาสหน้าเจอกับความสุขแบบนี้กับทุกพื้นที่ในประเทศไทยกับสามเกลอเวอร์แพนสูตรใหม่ นวัตกรรมใหม่ใช้ไรยิ่งกว่าเดิมครับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ